สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ วันก่อนนะคะพี่กัลทำคลิปเรื่องการมีเพศสัมพันธ์ในคนท้องค่ะ วันนี้ค่ะพี่กัลจะมาแนะนำการมีเพศสัมพันธ์นะคะ ในคุณแม่หลังคลอดค่ะว่าจะมีได้เมื่อไหร่นะคะ แล้วก็ถ้ามีแล้วมีอาการผิดปกติแบบไหนนะคะ ควรจะหยุดมีก่อนแล้วก็อาจจะต้องไปพบแพทย์นะคะก่อนรับฟังอย่าลืมกดใจแล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่กัลค่ะสำหรับคุณแม่หลังคลอดนะคะ แนะนำว่าให้มีเพศสัมพันธ์ได้หลังจากที่ตรวจหลังคลอดแล้วหรือ สี่สิบห้า วันหลังคลอดนะคะ และผลการตรวจออกมาก็คือแผลแม่ปกติมดลูกเข้าอู่ดีแล้วนะคะ คุณแม่ถึงจะกลับมามีเพศสัมพันธ์ได้ค่ะ โดยที่ค่ะ อย่าลืมคุมกำเนิดก่อนมีเพศสัมพันธ์นะคะ ซึ่งนะคะหากคุณแม่มีเพศสัมพันธ์กับสามีแล้วมีอาการเจ็บนะคะ แนะนำว่านะคะ ลองกลับไปพบแพทย์ดูนะคะว่าการเจ็บนะคะเกิดจากอะไรค่ะ แต่ถ้าเกิดเจ็บไม่มากนะคะ อาจจะรู้สึกแบบแค่ระคายเคืองนะคะ หรือเจ็บพอทนได้เนี่ย แล้วก็แผลดีนะคะ แนะนำว่าอาจจะต้องใช้ตัวเจลหล่อลื่นช่วยก่อนค่ะในช่วงแรกนะคะสำหรับคลิปนี้พี่กัลไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ